นี่คือชีวิตของผมหลังจากที่ผมได้เจอกับชายคนนั้น อันนี้ครับ โอ้โหนางฟ้าบนดินฮะ อะไรหิวเหรอ อ่ะให้มาทั้งไม้เลย แม่อ๋อขอบคุณครับ กลับบ้านไปตีป้อมดีกว่า เพราะเขาให้ลูกชิ้นผม ผมจึงอยากที่จะตอบแทนบุญคุณของเขาด้วยทุกสิ่งที่ผมทำได้
โอ้ที่ว่าง เดี๋ยวนะนี่แก
ขอโทษที่พี่จองไว้แล้ว
หมาบ้านไหนวะเนี่ย โอ้ยเขาไปก็ได้
เฮ้ให้ดูซะบ้างว่าใครใหญ่ฮะ โอ้มาแล้วมาแล้ว จะมีที่จอดไหมนะเฮ้ยมีพอดีเลย คิดว่าจะไม่มีซะแล้วนะเนี่ย เฮ้อเหม็นกรบเลย เฮ้ยอย่าไปกี้แถวนี้แล้วเว้ยโอ้ยหัวก็แตกทำไมรถเราสะอาดอยู่คนเดียวฮะ ไอ้นกเดี๋ยวนี้มันเลือกที่ขี้ด้วยเหรอเนี่ยหลังจากวันนั้นผมก็ได้ฉายาว่าผู้พิทักษ์แห่งรถยนต์ เฮ้ย มึงอย่ามาฉี่ใส่เรารถคันนี้นะหรือกูก็หำขาดเลยไอ้นี่ฉี่ใส่เหม็นหึงเลยเอ้ย โอ้ยเย็นจังเลยเว้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หยุด
เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งเมื่อกี้หมาไหนฮะวะโอ้โหปอเป็ดซะหน่อยสาวยิ้มได้แหลมองมากโอ้โห เฮ้ย
อย่าหนีเลยเว้ย
เฮ้ยอยู่เที่ยวสดึกเลย กลับบ้านไปดูการ์ตูนดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยหยุดก่อน เฮ้ย แม่วิ่งมาสักไกลเลยนะ ฮะ มีอะไรฮะ โอ้ นี่เธอ เธอคือ คนเมื่อตอนนั้น คนที่เราแอบชอบ แม่งเอ้ยเสียเวลาชีวิตพูดดิเอามีอะไรช่วยไหมครับ แย่ละสิเธอพูดออกไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอย่ามองนานดิกูเขินนะ
<laughs> แกได้เอง หมาเมื่อตอนนั้นผมครับ
หลังจากนั้น
รถเป็นอะไรเหรอครับ
พวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อ๋อ ลงทุนง่ายๆผลตอบแทนได้เกินคาด KK Smart Invert บัญชีออมทรัพย์ผู้การลงทุนธนาคารเกียรตินาคิน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป